นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวนะ
เป็นไงโยมเพลินยังสบายดีไหม ฮะ โรคมะเร็งหายหรือยัง หายหรือยังโรคมะเร็งอ่ะ หายแล้วนะ โอ้ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินหรือเปล่าพระอาจารย์ถาม
ไม่ได้ยินเลย โอ้ พูดธรรมะให้คนหูตึงฟังนะ ไอ้ที่ประงกหัวเนี่ยคือ ไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไม่ใช่เข้าใจนะ นะก็เป็นเรื่องปกติ ธรรมดาธรรมชาติของ สังขารร่างกาย ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ในช่วง หลายๆวันที่ผ่านมานี่ก็ข่าว คนที่เสียชีวิตก็เยอะนะที่บ้านอาตมาก็เหมือนกัน โยมที่ อยู่ข้างบ้าน ตอนที่ไปจัดงาน ครบรอบวันบวชแล้วก็มา ร่วมถวายจีวรแต่ตัวเองมาไม่ได้หรอกให้ลูกสาวมาแทน ก็ทราบข่าวว่าก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว เราก็ได้ยินตลอดนะ ข่าวคนเกิด ข่าวคนตายเพราะเกิดตายนี่เป็นของคู่กัน เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือ <laughs> เป็นอย่างนั้น ไอ้ที่เหลือเนี่ยก็รอคิว ใช่ไหม จะถึงคิวใครก่อนเนี่ยหรือว่าใครจะรัดคิวก็ไม่ว่าอะไรนะ โยมเพลิน80กว่าเนี่ยโอ้บุญเยอะนะไอ้ที่อยู่เนี่ย20 30ไม่รู้จะถึง80หรือเปล่า โรคภัยไข้เจ็บก็เยอะทุกวันเนี่ย สารเคมีมันเยอะมันก็เนื่องจากความโลภของคนนั่นแหละโยม ไม่ใช่อะไรหรอกยิ่งมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยมีกิเลสหนา อายุก็จะสั้นลงสั้นลงฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล แล้งจัด ดีน้ำมาก็ท่วม ไฟไหม้แผ่นดินไหวตรงนั้นตรงนี้ มันก็เกิดขึ้นจาก วิบากกรรมของสัตว์ทั้งหลายก็ไปเกี่ยวข้องกับธรรมชาติก็เรียกว่ากรรมปัจจยอุตุชรูป สิ่งภายนอกถึงแม้ว่ามันจะเป็นอุตุชรูป อุตุชรูปบางอย่างนี่มีกรรมของสัตว์ทั้งหลายเป็นปัจจัยนะก็เหมือนกับวิมานของเทวดา อันนั้นก็มีกุศลกรรมของสัตว์ทั้งหลายเป็นปัจจัยไม่ต้องสร้าง โยมเพลินนะแต่โยมเพลินไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ยไม่ต้องไปหาช่างสร้าง ให้ปวดหัว ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงกระเบื้องด้วยค่าลงค่าแรงไม่ต้องกลัวทั้งหมด สบายเลยเป็นมนุษย์มันลำบากอย่างนี้แหละ แม้แต่ไปเกิดเป็น สัตว์นรกนี่ก็เหมือนกันอยู่ไฟเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าไฟนรกตอนนี้มันดับแล้วมันไหม้มันยาวนานนะสงสัยแก๊สหมด ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวแก๊สเขาหมดหรอกเขาไม่ใช่แก๊ส ไฟที่เกิดเผาผลาญสัตว์นรกเนี่ยเป็นไฟที่เกิดจากกรรมของสัตว์นรกเป็นปัจจัย กรรมปัจจยอุตุชรูปนะเป็นปัจจัยให้ไม่หมด นะก็ดูดวงอาทิตย์ก็รู้โยมเห็นไหมมันเผาไม่รู้กี่ปีถามว่าเชื้อเพลิงหมดหรือยังดวงอาทิตย์นะ ยังนะตั้งแต่อุ้ยนะต้นกัปเนี่ยแล้วมันจะเป็นไปอย่างเนี้ย จนกัปพินาศถูกทำลายมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ธรรมชาติของมันอยู่ ดวงอาทิตย์เนี่ยก็ เป็น อุตุชรูปนะที่มีกรรมของสัตว์เป็นปัจจัยเหมือนกัน มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ กรรมของสัตว์ทั้งหลายนะ ก็ยังไม่หมดเลย นะดูสิ ส่องแสงสว่างไม่รู้มากี่ พันกี่ร้อยล้านปีแล้วก็ยังส่องอยู่ทุกวันนี้ความร้อนก็ยัง แผ่แสงแรงกล้าจนถึงปัจจุบัน วันนี้ให้เราเห็น เป็นอย่างนี้ งั้นก่อนที่ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย หรือว่าของเราด้วยนั่นแหละจะล่วงโรยไปเราก็ควรที่จะถือเอาประโยชน์จากชีวิตอันนี้นำพาชีวิตอันนี้ สั่งสมกุศลให้เยอะๆอยู่ อย่าไปสั่งสมบาปนะ บาปแม้มีประมาณน้อยก็อย่าไปสั่งสมมันจะคุ้นเคย เวลาทำบาปมันคุ้นเคย ใจมันสามารถที่จะฝึกได้ ควรที่จะ พอกพูนบุญนะเล็กๆน้อยๆก็ทำไป อย่ามองข้าม กุศลเกี่ยวเนื่องการบูชาฟังธรรมเรียนธรรมรักษาศีล เวยาวัจไมบุญขวนขวายกิจการงานที่ชอบอุทิศส่วนบุญ อนุโมทนาบุญแล้วก็ทำไป แล้วมันก็เป็นสมบัติเฉพาะตัวด้วยนะ กุศลเนี่ยถ้าคนไม่มีปัญญาไม่เห็นประโยชน์ก็ทำยาก แสนยาก จริงๆ ชักชวนคนเจริญกุศลเนี่ยมันยาก แต่หากว่าชักชวนคนทำบาปเนี่ยมันง่ายนะ หลายคนก็ยอมรับเอ้ยตั้งวง ปุ๊บเลยนะ เฮ้ยไปวัดไม่ว่างนะ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ งั้นชีวิตนะของสัตว์ทั้งหลายจะมีค่าหรือไร้ค่า ไม่ได้อยู่ในตัวของชีวิตเองนะ ไม่อยู่ในตัวของรูปธรรมหรือนามธรรมเองอยู่ที่ว่า นามธรรมตัวนั้นน่ะถ้ามีการพอกพูน กุศลอยู่ใน บ่อยๆเนืองๆก็จะเป็นชีวิต ที่มีค่าเป็นชีวิตที่มีสาระ แต่อย่างอื่นก็ยังมองไม่เห็นสาระเลยนะ ยังมองไม่เห็น เพราะมันเจ็บ มันปวดมันเมื่อยมันหิวมันกระหาย มันหนาวมันร้อนมันทุกข์ แล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะมากมาย นี่คือความไม่มีสาระของเขาถ้าบอกว่าว่างจาก สาระคือความเที่ยงว่างจากสาระคือความยั่งยืน ว่างจากสาระคือความเป็น อัตตาเป็นตัวเป็นตนนะที่คนพาลทั้งหลายดำริแล้วก็ปรารถนากันโดยมาก ปรารถนา ยินดีพอใจสภาพตัวเองไม่พอก็ยังปรารถนา ถึงบุคคลอื่น ที่จะเอามาอยู่ด้วย แล้วก็ปรารถนาบุตรปรารถนาลูกปรารถนาหลานอุสารพัดเลยงานนี้ปรารถนาไปหมดแหละที่ไร่ที่นาสวนแก้วแหวนเงินทองสารพัด ก็ปรารถนากันโดยอำนาจของ ตัณหาจริงๆชีวิตอันนี้มันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากมายหรอกถ้าพูดถึง การใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของเขานะ มันจะไม่สลับซับซ้อนหรอกไอ้ที่มันสลับซับซ้อนเยอะก็เพราะความวิจิตรของตัณหานี่แหละ มันเลยมีความสลับซับซ้อนเยอะ ถ้าใช้ชีวิตแบบตรงไปตรงมาเนี่ย มันก็ไม่ยาก ใช่ไหม โยมเพลินว่ายากไหมล่ะ มันง่วงก็พาไปนอนจะยากอะไร จำเป็นต้องนอนก็นอนมันหิวก็พามันกิน มันร้อนนะก็หาอะไร ทำให้มันเย็นลงพัดลมบ้างอะไรบ้างเหนียวเหนอะหนะตัวก็พาไปอาบน้ำ นะปวดหนักปวดเบาก็พาไปเข้าห้องน้ำ บำบัดทุกข์ เมื่อยนะก็เปลี่ยนอิริยาบถ แต่ให้มีสติมีปัญญาเข้าไปเรียนรู้จากเขานั่นแหละ แค่นี้ก็พอแล้ว เอาแค่นี้ อันนี้คือความไม่ซับซ้อนของเขานะ เขาตรงไปตรงมาที่สุดเลย ไม่เคยหลอกลวงใครด้วย ปวดตรงไหนก็แสดงอาการปรากฏให้เห็นหิวยังไงก็แสดงอาการให้เห็นกระหายยังไงก็แสดงอาการให้เห็น เมื่อยตรงไหนก็แสดงอาการให้เห็น แต่ว่าน้อยคนที่จะไปรู้เขาตรงต่อความเป็นจริงแล้วที่สำคัญก็คือมองข้ามเลยนะ มองข้าม ธรรมะก็อยู่ตรงนี้แหละโยม แล้วการพ้นไปจากทุกข์ในสังสารวัฏก็อยู่ตรงนี้ด้วย ต้องมากำหนดรู้เขานี่แหละมารู้จักสิ่งนี้เพราะหากว่าไม่รู้จัก รูปนามขันธ์ห้าตามความเป็นจริงก็ไม่สามารถที่จะพ้นไปจากรูปนามขันธ์ห้าได้ พ้นจากเขาไม่ได้ ต้องมาศึกษาเขา ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างไรเนี่ย สามสิ่งนี้ลักษณะสามอย่างเนี่ยอยู่คู่กับรูปนาม อยู่คู่อัตภาพอันนี้ ใครจะกำหนดรู้เขาไม่กำหนดรู้เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้ ก็จะเป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็ อนาคตแต่คนมีปัญญาเนี่ยเขาสามารถที่จะ มากำหนดรู้แล้วก็เรียนรู้ทำตนให้พ้นไปจากทุกข์ใน สังสารวัฏนี้ได้อันนี้คือความแตกต่างกัน แล้วก็เป็น ชีวิตที่ มีค่าคือตรงนี้นั่นแหละ นำพาชีวิตให้มาเจริญกุศล แล้วก็พอกพูนบุญ เจริญกรรมฐาน รู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิต คนนั้นก็จะไม่เศร้าโศกนะ มันมีอยู่เนื่องจากกิเลสมันยังละไม่ได้เวลาที่ พัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเนี่ยก็มีอยู่ แต่เพราะเนื่องจากว่าเขามีการกำหนดรู้อยู่บ่อยๆศึกษาอยู่บ่อยๆก็เห็นจิตใจที่มันแวบมันก็รู้แล้วอันนี้ลักษณะของนามธรรมอย่างหนึ่ง นะก็คือความเศร้าโศกมันเกิดขึ้นก็สามารถที่จะ กลับมาตั้งสติได้ทัน เพราะเขาไม่ได้เป็นไปในอำนาจ ของใครอยู่แล้ว ธรรมชาติ ของเขาเป็นอย่างนี้คำว่าธรรมชาติก็หมายถึงว่าปกตินั่นแหละ ปกติของเขา งั้นคนที่ศึกษาเราเรียนธรรมะเข้าใจดีแล้วก็จะได้เปรียบ คนที่ไม่ศึกษา ไม่ได้ยินได้ฟังธรรมมาเลย ไม่เข้าใจ ธรรมะเอาเลย มันก็จะมีความ แตกต่างกันแล้วคนที่เข้าใจธรรมะชีวิตก็จะเรียบง่ายจะไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนัก แต่คนไม่ศึกษาก็จะยุ่งยากนะหรือศึกษาแล้วไม่เข้าใจก็ยุ่งยากเหมือนกันนะ แทนที่จะลดทิฏฐิมานะ ก็เปล่ากลับเพิ่มทิฏฐิมานะถ้าปริยัติอย่างนั้นก็เรียกว่าอารักขทูปมาปริยัติเรียนปริยัติเหมือนจับอสรพิษ ข้างหาง เรียนเพื่อการโต้แย้งเพื่อการถกเถียง ก็จะ ไม่ได้ประโยชน์จากพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การเรียนก็ต้องนำมา ประพฤติปฏิบัติ หรือมา เรียนรู้ในสิ่งที่พระองค์บอกนะที่แสดงนั่นแหละจึงจะ เกิดประโยชน์นะกุศลเป็นอย่างไรวิธีการเจริญกุศลเป็นอย่างไรก็ทำสิ่งนั้น ทำให้เกิดขึ้น ทำลักษณะของกุศลให้เกิดขึ้นจริงๆก็จะได้ประโยชน์จากกุศล วันนี้จะนำพระสูตร เกี่ยวเรื่องของโจรสองคน โจรสองคน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัด เชตวัน มีโจรสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกัน นี่โจรก็พากันเนี่ย ไปวัดเชตวัน ไปตอนไหนล่ะไปตอนที่ กลุ่มชนเนี่ยประชุมกันเพื่อต้องการที่จะฟังธรรม เพราะว่าในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวัน ในช่วงวันพระก็ดีตอนเย็นเลิกจากการทำไร่ทำนา ก็จะมีชาวบ้านนะที่กรุง ราชคฤห์ อันนี้กรุงสาวัตถีนะถ้าเชตวันถ้าเวรุวันต้องราชคฤห์ นะกรุงสาวัตถี ก็จะไปฟังธรรมกัน ไปเยอะด้วยนะ ว่าเมืองนั้นเนี่ยมีอริยสาวกนี่เยอะ นี่โจรสองคนก็ พากันไป แต่ว่าโจรเนี่ยโยมขึ้นชื่อว่าโจรแล้วเนี่ย ไปตอนเขาไปกันเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าจะไปฟังธรรมนะ ไปเพื่อที่จะไปขโมยของ เอาแบบนี้ก็มีโยม เวลาที่มีงานคนประชุมกันเยอะๆว่าจะเป็นทอดผ้าป่าทอดกฐินอะไรต่างๆก็จะมีพวกมิจฉาชีพนี่แฝงมาด้วยนะ มี แม้แต่ งานบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ก็ยังมีนะ ตอนที่เขาบรรจุก็จะมีเอาพวกแก้วแหวนเงินทองบรรจุด้วย คนหนึ่งเนี่ยตอน หยิบเนี่ยเหมือนกับจะหยิบใส่นะโยมนะ หยิบใส่แต่ตอนที่จะกลับนี่มันมีสร้อยทองติดมือมาด้วยมันแปลก เหมือนกับจะทำบุญนะ ดูมิจฉาชีพเนี่ยเข้าไป เผลอก็แวบหายไปเลยแต่ก็มีคน จ้องมองดูนะมองดูอยู่อันนี้โยมก็เล่าให้ฟัง แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะก็ยังมีพวกมิจฉาชีพมีพวกโจรเขาไม่ได้สนใจว่าเป็นของเจดีย์เป็นของวัดของวาหรอก เขาต้องการที่จะ นำสิ่งนั้นเนี่ย ไปเลี้ยงชีวิตของเขา ทั้งสองคนนี้ก็ ไปหาช่องหาโอกาสในการที่จะ ลักขโมยนะใครเผลออย่าเพลินฟังธรรม เพลินๆอย่างนี้นะ ถ้าเอาทองคำไปอะไรไปใส่ตะกร้าหมาก โดนหลอยไป นี่โจรคนหนึ่งก็ ฟังธรรม พระเจ้าแสดงธรรมอยู่ โจรคนหนึ่งก็มองดูของที่ ตนควรที่จะถือเอา นี่ในโจรสองคนนั้นเนี่ย โจรที่ฟังธรรม ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตอน แรกเนี่ยตั้งใจจะไปขโมยของนะ ตั้งใจฟังธรรมเพื่อนก็ไปสนใจหรอก ก็จะหาช่องทางใครเผลอ มีทรัพย์สมบัติอะไรก็จะ ขโมยอีกคนหนึ่งฟังธรรมเป็นพระโสดาบัน โจรที่เป็นเพื่อนกันก็ได้ทรัพย์ประมาณ5มาสกหาช่องทางขโมยจนได้นะโยม แต่5มาสกไม่เยอะนะ5มาสกก็บาทหนึ่งในสมัยก่อน ที่เขาขอดไว้ที่ชายผ้าของอุบาสกคนหนึ่งเขากำลังฟังธรรมเผลออยู่ก็เอาไปเลย ทรัพย์นั้นได้เป็นค่าอาหารในเรือนของเขาแล้วไปก็ไป ซื้ออาหาร หวานข้าวกับข้าว แล้วโจรคนที่เป็นพระโสดาบันเมื่อเป็นพระโสดาบัน จิตใจที่จะลักขโมยไม่มีแล้วนะตอนนี้ ศีลห้าเนี่ย บริสุทธิ์อยู่ ใครที่เป็นพระโสดาบันแม้จะท่องเที่ยวไปในระหว่างภพ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพระโสดาบันแต่ว่ารู้ว่าคุณธรรมอันเนี้ยมันมีอยู่ในตัวเอง ใครจะบังคับให้ฆ่าสัตว์มดดำมดแดง พระโสดาบันจะไม่ทำละ ศีลห้ามา ด้วยอานุภาพของ มรรค มาพร้อมเลย นั้นโจรคนที่เป็นพระโสดาบันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ครั้งนั้นโจรพูดสหายกับภรรยาของตน เมื่อจะเยาะเย้ยหยัน โจรผู้เป็นโสดาบันนั้นจึงกล่าวว่า ท่านไม่ยังแม้ค่าอาหารให้สำเร็จในเรือนของตน เพราะความที่ตนเป็นคนฉลาดเกินไปอันนี้เป็นคำเย้ยหยันนะ ก็คือเป็นคนโง่นั่นแหละแทนที่จะ ไปหาช่องหาโอกาสนะขโมยทรัพย์สมบัติของเขาได้ค่ากับข้าวค่าอาหาร แต่ก็ไม่ทำ แต่ว่า เพื่อนกันไม่รู้นะว่าอีกคนหนึ่งเป็นพระโสดาบันแล้วไม่รู้หรอก เห็นว่าเพื่อนไม่ได้นะก็เลยเย้ยหยัน สหายผู้เป็นพระโสดาบันก็คิดว่าเจ้าคนนี้ ย่อมสำคัญความที่ตนเป็นบัณฑิตด้วยความเป็นพาล ทีเดียวหนอ เมื่อจะกราบทูลความเป็นไปนั้นแด่พระศาสดา จึงไปสู่พระเชตวันกับญาติทั้งหลาย แล้วก็กราบทูลแล้วเล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมแก่เขาก็เลยตรัสเป็นคาถาหนึ่งคาถาว่า โยภาโรมัญญติภริยัง บัณฑิโตวาปิเตนะโส ภาโรจะบัณฑิตมานีสะเวภาโรติวุจติ บุคคลใดโง่ ย่อมสำคัญความที่แห่งตนเป็นคนโง่ บุคคลนั้นจะเป็นบัณฑิตเพราะเหตุนั้นได้บ้าง ส่วนบุคคลใดเป็นคนโง่มีความสำคัญว่าเป็นบัณฑิตบุคคลนั่นแหละเราเรียกว่าคนโง่ คนโง่แท้ ผมตัดคาถานี้นะ โง่เข้าใจตัวเองฉลาด อันนี้เป็นคนโง่แท้ๆแต่ถ้าว่าใครก็ตามโง่ ไม่มีปัญญารู้ตัวเองว่าไม่มีปัญญาเนี่ย คนคนนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นคน มีปัญญาได้ เนื้อความตรงนี้เนี่ย อรรถกถาก็ได้ยก เอามาอธิบายเพื่อให้เกิดความชัดเจน ทำไมต้องพูดถึงอรรถกถาด้วย เพราะว่ามีบางคนบางท่านก็ปฏิเสธอรรถกถา เอาเฉพาะพุทธพจน์ อันนี้เราเอาสองอย่างเลยพระพุทธพจน์ก็ เอาเมื่อกี้นี่เป็นพุทธพจน์พระดำรัสของพุทธเจ้าแต่ว่าเนื้อความเนี่ยเป็นแก้อรรถบางทีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ ทรง อธิบายขยายเนื้อความด้วย พระองค์เอง ในเนื้อความตรงนี้เนี่ย คำว่าโยพาโลเนี่ยท่านบอกว่าบุคคลใดเป็นคนโง่ คือมิใช่เป็นบัณฑิตย่อมสำคัญคือย่อมรู้ความที่ตนเป็นคนโง่ คือความเป็นคนเขานั้นด้วยตนเองว่าเราเป็นคนโง่ หรือว่าเราเป็นคนเขาบุคคลประเภทนี้ ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นบัณฑิตเป็นคนที่มีปัญญาเพราะอะไร เพราะเขาเหล่านั้นเนี่ย ก็จะเข้าไปหาบัณฑิต คนที่เขามีปัญญามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ย เข้าไปแล้ว ก็จะ มีการสอบถามปัญหาธรรมะ นะบัณฑิตก็จะมีการกล่าวสอนพร่ำสอนธรรม แล้วก็โอวาท ก็เป็นเหตุให้เขาได้รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า อะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรเป็นธรรมดำ อะไรเป็นธรรมขาว บุคคลใดควรคบ บุคคลใดไม่ ควรที่จะเข้าไปคบเหตุแห่งทางแห่งความเสื่อม คืออะไรทางแห่งความเจริญคืออะไร เขาก็สามารถที่จะรู้เมื่อเกิดความรู้ความเข้าใจ การดำเนินชีวิตของเขาก็สามารถที่จะ ไป ถูกทางได้ ส่วนบุคคลใดเป็นคนโง่อยู่ เป็นผู้มีความสำคัญว่าตนเป็นบัณฑิต ถ่ายเดียวอย่างนี้ว่าคนอื่นใครเล่าจะเป็นพหูสูต เป็นธรรมกถึกทรงวินัย มีวาทะกล่าวคุณเครื่องขจัดกิเลส เช่นกับด้วยเรามีอยู่บุคคลนั้น ไม่เข้าไปหา ไม่เข้าไปนั่งใกล้บุคคลอื่นซึ่งเป็นบัณฑิตย่อมไม่เรียนปริยัติเลย ย่อมไม่บำเพ็ญข้อปฏิบัติย่อม ถึงความเป็นคนโง่โดยส่วนเดียวแท้ เหมือนกับโจร ผู้ทำลายปม โจรคนที่ ไปขโมยของเขานั่นแหละได้5 บาศกนะ แล้วเข้าใจตัวเองว่าเป็นคนฉลาด แต่ การรู้จักวิธีการขโมยอย่างนี้ท่านไม่เรียกว่าเป็นคนฉลาดหรือว่าคนมีปัญญานะ มันเป็นอาการของกิเลสอย่างหนึ่งท่านเรียกว่ามายาเป็นเล่ห์เหลี่ยม จะมีลักษณะคล้ายๆกับ ปัญญาเพราะการกระทำของเขานั้นเป็น อกุศลเป็นอทินนาทาน ปัญญาจะไม่เกิดขึ้นในสภาพจิตใจที่ เป็นอกุศลเช่นนี้ ถ้าเราเรียนมาก็ปัญญา เป็นอะไรเจตสิก เป็น โสภณะเจตสิกเจตสิกฝ่ายที่ดีงามที่เรียกว่าปัญญินทรีย์เขาจะไม่ประกอบร่วมกันกับ โลภะ เพราะการขโมยนี่เกิดด้วยอำนาจของ โลภะด้วยความอยากได้แม้จะเกิดด้วยอำนาจของโทสะบ้างก็มีแต่ก็มีน้อย ในเวลาจบ นะคาถา มหาชนพร้อมด้วยญาติทั้งหลายของโจรผู้โสดาบันนอกนี้บรรลุโสดาปัตติผลแล้วดังนี้เห็นไหมโยมขนาดโจรนั้นเนี่ย มีปัญญาไปฟังธรรมตอนที่แรกจะไปขโมยของฟังธรรมเป็นพระโสดาบัน สุดท้ายเพื่อนเย้ยหยันก็พาหมู่ญาติไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้กราบทูลเรื่องราวพระองค์ก็ตัดคาถานี้ ตัวเองได้ประโยชน์ เป็นพระโสดาบันก่อนญาติทั้งหลายที่ไปพร้อมกับตนเองก็ได้รับประโยชน์ด้วย อันนี้คือการเข้าไปคบค้า สมาคมกับ บัณฑิต จนได้ยินได้ฟัง พระสัทธรรมคำสอน ก็สามารถที่จะนำตนให้ พ้นไปจากทุกข์ได้ ถึงแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ อย่างน้อยก็เกิดอีก7ชาตินะสำหรับพระโสดาบันแล้วก็เป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะ บรรลุ คุณธรรมเบื้องสูงนะสกทาคามีมรรคอนาคามีมรรครักอรหัตมรรคแต่ที่สำคัญก็คือปิดอบายภูมิได้ด้วย แม้เกิดในสุคติก็จะไม่เป็นคนบ้าใบ้บอดหนวกนะไม่เป็นอเหตุกะบุคคล ไม่เป็นทวิเหตุกะบุคคลนะจะเกิดมาเป็นติเหตุกะบุคคลบุคคลที่ประกอบด้วยปัญญา นี่คือคุณของพระโสดาบัน ฉะนั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะขออนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วม ทำวัดสวดมนต์เจริญกุศล ในช่วงภาคเย็นวันนี้ก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายบรรลุถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ